อ๋อต้องกลับหมุนวิดีโอมาทางนี้ ต้อนรับเข้าสู่ เอ้าปอนไม่เห็นมา อ้าวมีคนเข้ามายัง ปอนหมูส่งลิงก์ไปให้แล้วนะพี่จีสวัสดีครับพี่หมอนมินสวัสดีครับโอ้ยคิดถึง เดี๋ยววันนี้หมูจะมา จะมาทำ ก๋วยเตี๋ยวเลิศรสของคุณอานุวัฒน์ให้ แต่รอคนเข้ามา สักสิบคนก่อน <laughs> ร้องเพลงให้ฟังก่อนดีกว่าไหม เอาปอนหมูแชร์ลิงก์ไปแล้วนะ พี่ลงกรสวัสดีครับ สกิดข่าวโฮกมาด้วย ขึ้นร้องก็จะติดเหลืองนะ หมูแชร์ลิงก์ไปแล้วนะปอน รับด้วยเอาไม่เห็นมันขึ้นโชว์ น้อง ปอนว่าไงนะ มันขึ้นได้ไหม ปอนเข้ามาได้ไหม หรือว่าต้องหมูต้องลงขึ้นใหม่ มันแชร์ไปได้ไหม ขอโทษด้วยนะครับ ไม่ได้ขึ้นลิงก์นะ บันทึกไฮไลท์ อ๋อ อันนี้มันบันทึกไฮไลท์ เอ๊ะ แล้วจะทำไง มาดาม ปอน แล้วอันที่หมูแชร์ไปมันใช้ไม่ได้เหรอ ทำไมขึ้นสองอัน ลองขึ้นอันเดียวก็ขึ้นแค่ครั้งเดียวแหละ ทำไมมีสองอัน หมูส่งลิงก์ผิดอัน เอา แล้วตอนนี้ส่งไง ปอนเพิ่ง เพิ่งไป เพิ่งไปลบ ลบแล้ว แล้วอันเนี้ยมันจะส่งได้ไหมล่ะลิงก์อ่ะ <coughs> ขึ้นใหม่ อ๋อ งั้น ขออนุญาตลงแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวหมูขึ้นใหม่ <laughs> เดี๋ยวหมูขึ้นใหม่ ไม่ขึ้นมานานเป็นแบบนี้แหละ เนี่ย วันนี้หมูจะมาทำ เดี๋ยวใครอยากจะมาดูนี่หมูจะทำก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวคุณอาอนุวัฒน์ วันนี้มาดูหมูทำก๋วยเตี๋ยวคุณอานะครับ เดี๋ยวหมูขออนุญาตลงก่อน แล้วลงยังไงอะปอน แน่ใจนะว่าคุณต้องการหยุดการสตรีม